ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ขนมปังเพื่อสุขภาพค่ะ แล้วทำ handmade ค่ะ จะมีฟักทองกับมันม่วงนะคะ แล้วสังขยาก็เป็นฟักทองกับมันม่วงเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ลองทานดูนะคะ อร่อยมากๆเลย
ขอเวลาสักครู่นะคะ เนื่องจากว่าจะแสดงต่อเลยแล้วก็เราปีนี้เราก็อยากส่งความสุขเป็นแบบหมู่คณะเหมือนหมู่ทูตสวรรค์เนี่ยส่งความสุข
นี่คือมันม่วงนะคะ รสชาติจะนุ่ม
เอาอันเดียวพอเหรอลูก
มาอีกได้นะคะอีกได้นะคะ
เอาอีกไหมเอาอีกเลย เหรอ
ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะเพื่อ
อ่า
คณะดนตรีเรา
สุขภาพ
ของพี่เอาน้อยๆเอานิดเดียวพอ
นิดเดียวพอใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
อย่างละนิด
ขอให้มีความสุขเนื่องในวันคริสต์มาส
ก็จะน้อยไปนะคะพอไหม
เวลาเราร้องเพลงเราก็ต้องยิ้มด้วยนะคะยิ้มส่งความสุขอย่าให้ทำหน้าตา
เอาซอสมันม่วงอย่างเดียวค่ะ
ที่คนเดียวไม่ได้
ค่ะค่ะ
ขอให้มีความสุข
ขอบคุณมากค่ะ
เราไว้กันนะคะ มีเวลาอยู่ที่หน้าจอของเรา